พี่พลอย มอบของขวัญวันเกิดให้ เบลล่าราณี ดีทั้งของทั้งความหมาย เรียกได้ว่าเป็นคู่ซี้พี่น้องที่มีมิตรภาพน่ารักไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาว เบลล่าราณีแคมเปญและพี่พลอย ผู้จัดการส่วนตัวที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักรักมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เสมอ อย่างล่าสุด พี่พลอย ก็ได้เผยโพสต์ที่เจ้าตัวได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับน้องสาวสุดที่รัก ซึ่งต้องบอกว่าเป็นของขวัญที่ดีทั้งของและความหมายเลยทีเดียว พร้อมกันนี้พี่พลอยก็ได้เผยข้อความผ่านทางแคปชั่นว่า รักคุณถึงแม้ว่าการหาของขวัญวันเกิดให้น้องยากขึ้นทุกปี เพราะน้องมีพร้อมหมดแล้วแต่วันเกิดปีนี้ข้าไม่หมดมุกฮ่าฮ่าฮ่า พี่ของอบพระคงให้น้องขอให้ชีวิตน้องหนักแน่นมั่นคงให้พุทธคุณองค์ท่านปกปักรักษาให้คงกระพันแคล้วคลาดจาก พยันตรายและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เมตตามหานิยมก็ไม่เป็นสองรองใคร คงความดีคงอยู่ยั่งยืนนานพี่บูชาองค์ดาราพวกเราดูพระ ไม่เป็นเก็บไว้นานยังไงก็มั่นใจว่าพระแท้ เขาซื้อหากันจะได้เป็นสมบัติลูกหลาน เวลาลำบากพระท่านจะได้ช่วยเนอ รักกกก ซึ่งทางสาวเบลล่าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับใต้โพสต์ คุณพระของแท้กราบขอบพระคุณค่า ส่วนทางด้านแฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันยกใหญ่เลยทีเดียว ราณีแคมเปญเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในกรุงเทพมหานคร เธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลชนานันท์ ชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราและโรงเรียนประชานิเวศ จากนั้นเธอศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสารวิทยา ระดับปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ระดับปริญญาโทที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารสื่อสารมวลชน ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ ก่อนที่เธอจะเข้าสู่วงการเธอได้ทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานร้านไอศครีมสเวนเซ่นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมาก่อน เหตุผลเพราะเธอต้องการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ เพราะช่วงนั้นเศรษฐกิจทางบ้านไม่ค่อยดี คุณแม่จากที่เป็นแม่บ้านก็ต้องออกไปทำงานข้างนอก โรงเรียนสอนภาษาของคุณพ่อก็ซบเซา จากที่เคยมีทุกอย่างชีวิตก็เริ่มลำบาก ซึ่งการตัดสินใจทำงานพาร์ทไทม์ของเธอในครั้งนั้นทำให้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินมากๆ ราณี เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแคสติ้งงานต่างๆ จนผลงานเข้าตาช่องสามและได้เซ็นสัญญาเป็น นักแสดงในสังกัดโดยเธอเล่นเป็นนางร้ายจากผลงานละครเรื่องแรก คือรอยมารในบทบาทของเมธาวีในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เบลล่าในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ร่วมเปิดตัวคาราวาน ซีวิตเครื่องดื่ม วิตามินซีอันดับหนึ่งพัฒนาจากแบรนด์ญี่ปุ่นมุ่งส่งเสริมสุขภาพและภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับคนไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แกร็บประเทศไทยผู้นำซูเปอร์แอปในชีวิตประจำวันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปิดตัวแคมเปญ Grab Food Agent of Sale และประกาศเปิดตัวเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหม่เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ของบริษัทในประเทศไทย